เดนเป็นคนจังหวัดศรีสะเกษ เขาเกิดและโตมาในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ซึ่งทางเข้าหมู่บ้านของเขานั้น มันจะอยู่ในซอยลึกเข้าไปประมาณหนึ่งกิโลเมตรครับ ซึ่งมันก็เป็นถนนคอนกรีตอย่างดี ไม่ได้กันดารแต่อย่างใด เขาเข้าออกในซอยนี้นับครั้งไม่ถ้วน ยิ่งตอนที่ได้เรียนหนังสืออยู่นั้น ต้องได้เข้าออกแทบจะทุกวัน ไม่เว้นแม้แต่กระทั่งเสาร์อาทิตย์ เพราะมันมักจะมีงานที่เขาต้องไปทำที่โรงเรียนอยู่ตลอด เดนมีมอเตอร์ไซค์คู่ใจอยู่คันหนึ่งครับ มันเป็นมอเตอร์ไซค์มรดกจากพ่อที่ได้มาจากปู่อีกทอดหนึ่งเมื่อหลายปีก่อน ถึงแม้ว่ามันจะไม่ทันสมัย แต่เดนกลับชอบมันมาก เพราะมันเท่ไม่ค่อยที่จะเหมือนใครดี ก็แง่แล้วครับเก่าสักขนาดนั้นแล้ว ใครๆก็อยากที่จะได้รถรุ่นใหม่กันหมด น้อยคนนักที่อยากจะได้รถรุ่นเก่าเทคโนโลยีเก่าๆ แต่ถึงกระนั้น สาวๆก็พากันอยากจะมานั่งซ้อนท้ายรถมอเตอร์ไซค์ของเขากันมากมาย จนเพื่อนๆในโรงเรียนต่างพากันอิจฉาเขาเป็นอย่างมาก เกิดมาหน้าตาหล่อเหลามันก็ดีแบบนี้แล้วครับ แถมยังมีรถเท่มันก็ยิ่งส่งเสริมกันเข้าไปใหญ่ วันเวลาผ่านไป จนกระทั่งแดนได้เรียนจบม หก แม้ว่าเพื่อนคนอื่นๆในหมู่บ้านเดียวกันนั้น จะพากันออกไปหาทำงานที่ต่างจังหวัด กรุงเทพกรุงไทยอะไรแบบนั้น แต่แดนก็กลับมีสำนึกรักบ้านเกิด ไม่ได้ไปหาทำงานที่ต่างจังหวัดแต่อย่างใด ยังไงซะแถวบ้านมันก็พอที่จะมีงานให้ทำอยู่บ้าง แม้จะเลือกไม่ได้เหมือนอย่างจังหวัดที่เจริญเจริญแล้วก็ตาม แล้วการที่เขาได้มาทำงานนี้ มันก็เลยทำให้ได้รู้จักกับเพื่อนใหม่หลายคน และเพื่อนใหม่ที่เขาสนิทที่สุด ก็เป็นคนอำเภออื่นที่อยู่ติดกัน เพื่อนคนนี้ชื่อบอยครับ แดนกับบอยนั้น มีนิสัยใจคอที่ค่อนข้างจะคล้ายกัน เลยสนิทกันมาก ชอบที่จะไปมาหาสู่กันอยู่ตลอดในวันหยุด ไม่แดนไปบ้านบอย ก็ต้องเป็นบอยมาบ้านของแดน จนกระทั่งวันหนึ่งที่เป็นวันหยุดไม่ได้ไปทำงาน บังเอิญว่ามันเป็นวันเกิดของเพื่อนอย่างบอย จึงได้ชวนให้แดนนั้นมากินดื่มที่บ้านของเขาแต่เช้า เอาแบบจัดหนักจัดเต็ม แดนก็เลยได้ขี่รถมอเตอร์ไซค์คู่ใจออกจากบ้านแต่เช้า พ่อแม่บอกเขาว่า อย่ากลับบ้านมืดค่ำละมันจะอันตราย เขาก็ได้แต่ขับขับไปครับตามประสาลูกที่เชื่อฟังพ่อแม่ แต่จะกลับตามที่พ่อแม่ได้บอกหรือเปล่านั้น ก็ต้องมาคอยดูกันอีกที ถ้าไม่ติดลม ก็อาจจะไม่กลับมืดค่ำแดนคิดแบบนั้น เขาใช้เวลาเดินทางเกือบชั่วโมง ก็ไปถึงบ้านของเพื่อน กินดื่มกับเพื่อนอย่างเต็มที่ เขาคิดไว้ว่าไม่เกินหกโมงเย็นก็จะกลับบ้าน เพื่อนอย่างบอย ซื้อหมูตัวเล็กๆมาหั่น เพื่อนบ้านใกล้เคียง ได้กลิ่นหมูหันต่างก็พากันเดินมาถาม บอยก็ได้แต่ทำทีเป็นเรียกให้มากินด้วยกัน แม้ว่าหมูหันตัวนั้นมันจะเล็กเท่าหนูนาก็ตาม จนไม่มีใครกล้าที่จะมากินด้วยเพราะกลัวไม่อิ่ม เพียงแต่กลิ่นหอมของมันนั้น ยั่วยวนใจก็เท่านั้น ประมาณหกโมงเย็น แดนก็ขอตัวกลับบ้าน เขาอวยพรให้เป็นอย่างดี แม้จะรู้ว่าอวยพรไปยังไง ถ้าเพื่อนไม่ขยันทำงานเก็บเงิน มันก็คงจะไม่รวยขึ้นมาได้หรอก เดนขี่รถออกมาตามถนนเรื่อยๆครับ เขาไม่ได้กลัวผีแต่อย่างใด แม้ว่าตอนนั้นจะไม่มีเพื่อนร่วมทางเท่าใดนัก ปกติเวลาที่ออกไปทำงานก็กลับบ้านมืดค่ำแบบนี้อยู่แล้ว จึงไม่มีปัญหาแต่อย่างใด เขาแวะซื้อของกินที่ตลาดในอำเภอ กลับไปให้พ่อกับแม่ที่บ้าน ตัวเองได้กินอิ่มแล้ว จะลืมพ่อแม่ตัวเองได้ยังไง จริงไหมล่ะครับ เดินได้กับข้าวกลับไปด้วยสองสามอย่าง แค่นี้พ่อแม่ก็พากันกินอิ่มแล้ว ก่อนที่จะได้บิดมอเตอร์ไซค์กลับบ้านของตัวเอง ที่อยู่ห่างออกไปเกือบยี่สิบกิโลเมตร พอขี่รถออกมาจากตัวอำเภอได้ไม่ถึงห้าร้อยเมตรด้วยซ้ำ สายตาของเขาก็มองเห็นว่าถนนตรงหน้านั้น มันมีแสงไฟระยิบระยับ ตอนแรกก็คิดว่าเป็นตำรวจตั้งด่านจับหมวกกันน็อกหรือเปล่า เขาใส่หมวกกันน็อกมาก็จริง แต่ไม่มีใบขับขี่ อยู่ดีๆจะต้องมาเสียเงินร้อยมันก็กระไรอยู่ เลยคิดว่าจะหาทางหลบออก หาทางเลี่ยงที่จะไม่ถูกตำรวจจับ เพียงแต่ว่ามันดันมีเสียงบอกของรถมูลนิธิดังขึ้นมาสักก่อน เลยคิดว่าแบบนี้ไม่ใช่ด่านตำรวจหรอก อาจจะเป็นรถประสบอุบัติเหตุก็ได้ พอได้ขี่รถเข้าไปใกล้ๆ มันก็เป็นรถประสบอุบัติเหตุจริงๆ ไทยมุงอย่างแดนนั้นมีหรือจะพลาด เขาจอดรถลงไปดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น จนได้เห็นว่ามันเป็นมอเตอร์ไซค์ประสานงากับรถสิบล้อ สภาพของรถมอเตอร์ไซค์นี่ดูแทบจะไม่ออกเลยว่าเป็นมอเตอร์ไซค์ด้วยซ้ำ ส่วนคนขี่นั้นไม่ต้องบอกก็รู้นะครับว่า นอนอยู่ในผ้าขาวดิบที่ห่อเอาไว้แล้ว เลือดที่ไหลนองอยู่เต็มพื้นถนนนั้น มันน่าจะเป็นเลือดของคนขี่นั่นเอง มันช่างเป็นภาพที่ดูสยดสยองยิ่งนัก ใครเห็นแบบนี้แล้วไม่สลดใจ ก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วล่ะครับ แม้จะยังไม่รู้หรอกครับว่า คนที่ถูกผ้าขาวห่ออยู่นั้นจะเป็นใครก็ตาม แต่มันก็คงไม่มีใครหรอกมั้ง ที่เห็นคนตายแล้วจะยิ้มอย่างพอใจได้ ถ้าคุณไม่ใช่โรคจิต ที่เห็นคนตายแล้วมีความสุขอะไรแบบนั้น แดนยืนมองดูซากรถมอเตอร์ไซค์ที่พังยับเยินนั่น เขากลับรู้สึกคุ้นๆว่า เคยเห็นที่ไหนมาก่อน แต่อีกใจก็คิดว่า มันก็คงจะเป็นรถของวัยรุ่นทั่วไป ที่ชอบแต่งซิ่งวิ่งเร็วละมั้ง เลยจะเหมือนเหมือนกันหมด จากนั้นก็ขี่รถกลับบ้านต่อ จนกระทั่งจะมาถึงทางเลี้ยวเข้าหมู่บ้านอยู่แล้ว เดนกลับได้เห็นมีคนมาเดินอยู่ข้างทาง มองดูจากด้านหลังนั้น ก็รู้สึกคุ้นหน้าคุ้นตาเสียเหลือเกิน พอมอเตอร์ไซค์ของเขาได้ขี่เข้าไปใกล้ผู้ชายคนนั้น พอมอเตอร์ไซค์ของเขาได้ขี่เข้าไปใกล้ ผู้ชายคนนั้นก็ได้หันหน้ากลับมามอง มันเป็นรุ่นพี่คนหนึ่งที่ชื่อแห แหนั้นเป็นคนในหมู่บ้านเดียวกันกับเขานี่แหละครับ เกิดก่อนแดนสองปี แต่ก็ค่อนข้างที่จะรู้จักกันดี เพราะเราเคยได้เล่นด้วยกันมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว แดนรีบถามออกไปว่า เอาพี่แหมาเดินอะไรอยู่ตรงนี้คนเดียวหรอครับ มอเตอร์ไซค์คู่ใจของพี่ไปไหนแล้วทำไมไม่ขี่ ทุกวันเห็นขาดกันไม่ได้เลยนี่ เฮก็เลยได้พูดตอบกลับมานะครับว่า ก็รถของพี่มันพังนะสิเลยขี่ไม่ได้ ต้องเดินออกมาจากอำเภอ จนมาถึงที่นี่เลยหิวข้าวแล้วเนี่ย ได้ยินคำว่าเดินมาจากอำเภอ มันก็ทำเอาแดนสงสัยไม่ใช่น้อยครับ ระยะทางมันไม่ใช่ใกล้ๆแล้วพี่แกเดินมาตั้งแต่ตอนไหน ถึงได้มาถึงที่นี่แล้ว ก็เลยได้พูดถามออกไป แบบนี้พี่ไม่เดินมาตั้งแต่เที่ยงเลยเหรอ ถึงได้เดินมาถึงที่นี่ได้ เฮ้กับได้ตอบเขามาว่า พี่เดินมายังไม่ถึงชั่วโมงด้วยซ้ำ ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน ถึงเดินมาถึงที่นี่ได้ เดนไม่ได้สงสัยอะไรอีก ได้แต่บอกให้แห่นั้น ขึ้นมานั่งซ้อนท้ายเลย เดี๋ยวจะไปส่งที่บ้านเอง แห่ก็บอกขอบใจมากไอ้น้อง แล้วก็ขึ้นมานั่งซ้อนท้าย แต่พอแห่ได้ขึ้นมานั่งซ้อนท้ายแล้ว แดนกลับได้กลิ่นคาวเลือดติดจมูกอย่างจัง จนต้องถามออกไปอีก พี่ไปเหยียบเลือดที่ไหนมาหรือเปล่า ถึงได้มีกลิ่นคาวเลือดสักขนาดนี้ แห่ก็ได้แต่บอกไปว่าไม่รู้สิ ไปเถอะพี่หิวข้าวแล้วพ่อแม่คงรอแย่ แดนจึงได้ขี่รถเดินทางต่อ ซึ่งมันก็เหลือระยะทางไม่ไกลแล้วล่ะครับ สักพักก็เลี้ยวเข้าไปในซอยเข้าหมู่บ้าน ที่จะมีแสงไฟข้างถนนเป็นช่วงๆ แดนก็มองดูกระจกมองข้างเป็นระยะนะครับ เพียงแต่ว่าบางครั้งนั้น เขาก็มองเห็นแหนั่งซ้อนท้ายรถมอเตอร์ไซค์ตัวเองอยู่ แต่บางครั้งก็มองไม่เห็น จึงได้แต่คิดแปลกใจว่า พี่เขาเบี่ยงตัวหลบยังไงถึงมองไม่เห็นแบบนั้น จนกระทั่งรถมอเตอร์ไซค์ของแดน ได้วิ่งเข้าไปจอดที่หน้าบ้านของแหที่อยู่นอกๆหมู่บ้าน แหก็ลงจากรถพูดขอบคุณเขาอีกครั้ง แต่ทันใดนั้น หมาที่อยู่ในบ้านของแห กลับได้วิ่งออกมาโก่งคอเห่าหอนอย่างเอาเป็นเอาตาย ทั้งๆที่แหนั้นเป็นเจ้าของเลี้ยงมันมาตั้งแต่เด็กๆ แหก็ได้แต่พูดบ่นออกไปอย่างยืดยาว ไอ้ดำ กูเลี้ยงมึงมานะเว้ย วันนี้มึงกลับมาเห่ากูแบบนี้ มึงเลี้ยงเสียเข้าสุขซะจริงๆ ไปเลยไป ไปเดี๋ยวนี้เลยมึง เดือนนั้นก็ได้แต่มองอย่างแปลกใจ ขี่รถมอเตอร์ไซค์กลับบ้านของตัวเอง ไปถึงบ้านก็แกะกับข้าวออกมาให้พ่อแม่ได้กิน ส่วนตัวเองก็ไปอาบน้ำ ในระหว่างที่เขาอาบน้ำอยู่นั้น กลับได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์วัยรุ่นในหมู่บ้าน ขี่รถผ่านหน้าบ้านของเขาไป วัยรุ่นพวกนั้นคุยกันเสียงดังว่า มีใครบางคนในหมู่บ้าน ขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปประสบอุบัติเหตุ เพียงแต่ไม่รู้ว่าเป็นใครก็เท่านั้น เพราะว่าวัยรุ่นพวกนั้น ได้ขี่รถผ่านหน้าบ้านของเขาไปแค่เสี้ยววินาทีเท่านั้นเอง แดนก็เลยไม่ได้อะไรมากมายครับ เดินเข้าห้องในบ้านแต่งตัวเตรียมนอน ด้วยความที่ดื่มมาเกริมๆหัวถึงหมอน ก็เลยได้นอนหลับไปอย่างรวดเร็ว แต่ก็ต้องรู้สึกตัวตื่นขึ้นมา เพราะได้ยินเสียงคนมาเรียกที่หน้าบ้าน จึงได้เดินออกไปดู มันกลับได้เห็นเป็นแห ที่มายืนเรียกอยู่หน้าบ้านนั่นเอง จึงได้ร้องถามออกไปว่า มีอะไรพี่ดึกขนาดนี้แล้วมาหาผมมีธุระอะไรหรอ เฮก็เลยได้บอกกับเขาว่า พี่ขอนอนด้วยคนนะเข้าบ้านของตัวเองไม่ได้วะ พ่อแม่ล็อกประตู เรียกเท่าไหร่ก็ไม่มีใครตื่นมาเปิดประตูให้สักที จะนอนนอกบ้าน หมาอีดำมันก็หอมไม่ยอมที่จะหยุดดกหูจะตายหาอยู่แล้ว แดนก็เลยได้บอกให้แหนั้นเข้ามาในบ้านได้เลย แต่จะให้ไปนอนด้วยกันในห้องคงจะไม่ไหว เลยบอกให้แหนั้น นอนอยู่ที่โถงหน้าโทรทัศน์ก็แล้วกัน ก่อนที่ตัวของเขานั้น จะเดินเข้าห้องนอนของตัวเองไป ตอนที่ล้มตัวลงบนที่นอนแล้ว แดนก็คิดไปต่างๆนานานะครับว่า ทำไมพี่แห ถึงถูกหมาตัวเองเห่าหอนไม่ยอมหยุด อีกอย่างร้อยวันพันปี ก็ไม่เคยที่จะมาขอนอนที่บ้านของเขาเลยสักครั้งเดียว แล้วที่สำคัญที่พี่แหบอกว่า เขาเดินกลับมาจากอำเภอ ซึ่งระยะทางนั้น มันเกือบจะยี่สิบกิโลเมตรด้วยซ้ำ แล้วทำไมพี่แก ถึงได้เดินไม่ถึงครึ่งชั่วโมงด้วยซ้ำ ก็มาถึงหน้าปากทางเข้าหมู่บ้านแล้ว ยิ่งคิดมันก็ยิ่งสงสัยครับ แล้วที่วัยรุ่นที่ขี่รถผ่านหน้าบ้านของเขาคุยกันว่า มีคนขี่มอเตอร์ไซค์ประสบอุบัติเหตุล่ะ อย่าบอกนะว่ารถมอเตอร์ไซค์คุ้นๆคันนั้น ที่ชนกับรถสิบล้อจนพังยับเยิน คนขี่ที่ได้เสียชีวิตมันจะเป็นพี่แห เมื่อมันได้เกิดความสงสัยขึ้นมาสักขนาดนี้แล้ว แดนก็เลยได้ตัดสินใจเดินออกไปเปิดประตูห้องแง้มออกไปดู ว่าแหนั้นยังนอนอยู่ที่หน้าโทรทัศน์จริงหรือเปล่า ถ้าไม่มี คนที่ถูกห่อผ้าขาวบนถนนนั่น มันก็อาจจะเป็นพี่เขาก็ได้ ถึงได้มีอะไรแปลกๆสักขนาดนี้ แดนก็เดินไปที่ประตูอย่างใจเต้นระทึก พอได้แง้มเปิดประตูออกไป ก็เห็นแหนอนนิ่งอยู่หน้าโทรทัศน์บ้านของตัวเอง เหมือนคนปกติไม่ได้เป็นผีแต่อย่างใด จนได้แต่คิดว่า มันคงไม่มีอะไรหรอกมั้ง เขาคิดมากไปเอง จากนั้นก็เดินไปนอนต่อ พอเช้าตื่นขึ้นมา เดินออกมาจากห้องกลับไม่เห็นแหแล้ว แดนจึงได้พูดถามพ่อแม่ของตัวเองออกไป ว่าพี่แหกลับบ้านแล้วเหรอ ตื่นเช้าจังเลย พ่อแม่ของเขานั้นเป็นคนแก่ที่ตื่นนอนแต่เช้า กลับได้พูดออกมาว่า แหไหนของเองวะ มันมานอนในบ้านตั้งแต่ตอนไหนกัน เมื่อคืนชาวบ้านบอกว่าไอ้แหนั้น มันขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปชนท้ายรถสิบล้อเขาไม่ใช่เหรอ เมื่อพ่อแม่พูดออกมาซะแบบนั้น มันก็ทำเอาแดนถึงกับสะดุ้งเฮือก งั้นมอเตอร์ไซค์ที่ประสบอุบัติเหตุ ชนกับท้ายรถสิบล้อจนเสียชีวิตนั่นล่ะ จะเป็นพี่แหจริงๆหรอ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ งั้นพี่แหที่เขาได้เห็นเมื่อคืนล่ะ แกเป็นผีงั้นเหรอ เมื่อสมองได้พูดถามตัวเองออกไปแบบนั้น ขนบนตัวของเขามันกลับได้ลุกสู้ชูชันขึ้นมา รีบขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปที่บ้านของแห อยากจะรู้เหลือเกินว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ คราวนี้แดนกลับได้เห็นว่าหน้าบ้านของแห่นั้น มันมีรถมอเตอร์ไซค์ของชาวบ้านจอดอยู่มากมายหลายคัน หัวใจของเขาก็ถึงกับเต้นโครมครามอีกแล้ว แบบนี้มันก็ยิ่งชัดเจนว่าที่บ้านของแห่นั้น มีอะไรเกิดขึ้นแน่นอน จนกระทั่งรถมอเตอร์ไซค์ของเขาได้ไปจอดอยู่หน้าบ้าน มองเข้าไปด้านใน แดนแทบจะเข่าอ่อนหมดเรี่ยวแรง เมื่อมันมีโลงศพตั้งอยู่ รูปถ่ายหน้าศพนั่น มันเป็นแห่รุ่นพี่ในหมู่บ้าน ที่เขาได้เพิ่งขี่รถมอเตอร์ไซค์มาส่งที่หน้าบ้านนี้เอง แถมยังให้ที่หลับนอนเมื่อคืนอีกต่างหาก มาตอนเช้ากลับได้เจอว่าพี่เขากลายเป็นศพซะอย่างนั้น เดนได้มารู้ความจริงอีกครับว่า มอเตอร์ไซค์ที่ขี่ไปชนกับท้ายรถสิบล้อคันนั้น ที่เขาได้เห็นคนถูกห่อผ้าขาวกลายเป็นศพ ที่นอนอยู่กลางถนนนั่นก็คือพี่แห รุ่นพี่ในหมู่บ้านของเขานั่นเอง ชาวบ้านบอกว่าแห่นั้นไปดื่มเหล้ากับเพื่อนมา แล้วจะขี่รถมอเตอร์ไซค์กลับบ้าน แต่คงจะมองไม่เห็น ว่ามันมีรถสิบล้อจอดอยู่ข้างถนน ก็เลยได้ขี่มอเตอร์ไซค์ไปชนเขาอย่างจัง จนคอหักหน้ายุบดูแทบจะไม่ได้ เดนคิดว่าดูจากสภาพรถมอเตอร์ไซค์แล้ว มันก็พอที่จะเดาออกอยู่หรอกว่า คนขี่จะมีสภาพแบบไหนกัน ชนแรงสักขนาดนั้น หมวกกันน็อกก็ไม่ได้ใส่อีกต่างหาก พ่อแม่ของแหนั้นพากันร้องไห้ปันจะขาดใจตาย มันก็เป็นธรรมดาแล้วครับ คนหัวงอกมาเผาศพคนหัวดำ มันเจ็บปวดยังบอกไม่ถูกอย่างแน่นอนอยู่แล้ว ส่วนแดนนั้น เขาก็ยังได้ไปช่วยงานศพของแหทุกวัน เพราะคิดว่าพี่เขาอุตส่าห์ออกมาให้ได้เห็นสักขนาดนั้นแล้ว คงจะมีแค่เขาคนเดียวเท่านั้นแหละที่ได้เห็น แต่ยังไงซะก็เป็นคนในหมู่บ้านเดียวกัน เคยเล่นด้วยกันมาตั้งแต่เด็กๆ ก็เลยได้ไปช่วยงานอยู่ทุกวัน จนกระทั่งถึงวันฌาปนกิจศพ ตอนที่เจ้าลงศพเข้าไปในเมรุ เดนก็ยังอุตส่าห์ไปยืนมองดู ตอนที่เขาได้เปิดฝาลงเป็นครั้งสุดท้าย เพื่อให้ดูหน้าของพี่แฮ ก่อนที่จะได้ถูกเผานั่นเอง ไม่รู้ว่าคนอื่นนั้น จะมองเห็นเหมือนกับเขาหรือเปล่านะครับว่า ศพของพี่แห่ที่นอนขึ้นอืดอยู่ในโลง ทำปากมันจะสยแย่ยิ้มให้กับแดนที่ยืนมองอยู่ปลายเท้านั่นเอง จนเขาต้องรีบวิ่งลงจากเมรุ เพราะรู้สึกหลอนๆขึ้นมา ภาพของพี่เขาที่มาได้เห็นในค่ำคืนนั้น มันลอยเข้ามาในหัวสมอง เลยทำให้แดนนั้นเกิดความกลัวขึ้นมานั่นเอง และนี่ ก็คือเรื่องราว ทั้งหมด